Hello everyone สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เรามาดูเนื้อหาในบทที่ สิบสาม นะครับ คราวนี้เราจะมาดูแบบฝึกหัดนะครับ ซึ่งมีอยู่สี่ข้อ แต่ว่าคลิปนี้เราจะทำสองข้อแรกสองข้อแรกก่อนนะครับ เรามาดูข้อ สิบสามจุดหนึ่ง เขาให้ทำอะไรนะครับ สิบสามจุดหนึ่ง เขาบอกว่า look at the pictures นะครับ ดูรูปเหล่านี้นะครับ Where were these people at three o'clock yesterday afternoon นะครับ คนเหล่านี้อยู่ที่ไหนตอนบ่ายสามโมงนะครับ เมื่อวานนี้ and what were they doing และพวกเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับ Write two sentences for each picture เขียนสองประโยคนะครับ เกี่ยวกับรูปนี้นะครับ แต่ละรูปเนี่ยให้เขียนสองประโยคนะครับ เดี๋ยวข้อแรกเขาทำให้เราแล้ว เดี๋ยวผมขอจัดนิดนึงนะครับ จัด ข้อแรกนี่พูดถึงผู้หญิงชื่อราเชลนะครับ เรเชลนะน่าจะอ่านเรเชล เดี๋ยวผมจะต้องเขียน ข้อหนึ่งลงไปข้างล่างนะครับ Rachel was at home นะครับ เรเชลกำลังอยู่ที่บ้านนะครับ เมื่อวานตอนบ่ายสามใช่ไหมครับ แล้วก็พูดถึง she was เธอกำลัง watching ที วี นะครับ เธอกำลังดูโทรทัศน์นะครับ บางบางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไม การพูดว่าเธออยู่ที่ไหนเนี่ยไม่ใช้รูป present continuous เนาะ คือถ้าเราจะเขียนโดยใช้รูป present continuous เออไม่ใช่สิ past continuous เนี่ย ประโยคนี้ Rachel เนี่ยจะใช้คำว่า was นะครับ being at home นะครับ แต่ว่าเราเราจะไม่เขียนรูป คือไอ เรื่องของสิ่งที่กำลังกระทำเนี่ย เราจะไม่ใช้ present continuous เสมอนะ มันมีเอ่อเขาเรียกคำกริยาบางกริยาเนี่ย จะไม่ใช้รูป present continuous นะครับ แล้วก็กริยา be นะครับ ที่แปลว่าอยู่เนี่ย ก็จะไม่ใช้ในรูปของ present continuous นะครับ ดังนั้นเราก็จะไม่เขียนประโยคนี้แบบนี้นะครับ แม้ว่า มันจะ คือมันจะมีความหมายว่าเรเชลเนี่ยกำลังอยู่บ้านนะครับ เขาจะไม่ใช้อย่างนั้นนะในอังกฤษ ในภาษาอังกฤษนะครับ ในภาษาไทยเราใช้กำลังได้นะแม้ว่าอ่า ดังนั้นเราก็พูดแปลประโยคนี้ว่าเรเชลกำลังอยู่บ้านนะครับ แล้วก็เธอกำลังดูโทรทัศน์ อ่าข้อสองนะครับ อ่า Jack and Kate นะครับ Jack และ Kate อ่าทำอะไรบางอย่างดูนะครับ แล้วก็ at the cinema ใช่ไหมครับ แล้วก็ watch a film นะครับ อยู่ที่โรงหนังก็คือ R อ่าไม่ใช่ R สิ ต้องเป็น were ใช่ไหมครับ was were อ่า at the cinema นะครับ พวกเขาอยู่ที่โรงหนังแล้วก็ they ถ้าพูดถึงพวกเขา they were watching a film นะครับ พวกเขากำลังดูภาพยนตร์ ข้อสามนะครับสามทอมนะครับทอมทำอะไรอยู่อ่า in his her car ก็คืออยู่ในรถนะครับ ก็คือ อยู่ในรถในอดีตก็คือ was นะครับ in his car แล้วก็ drive คือกำลังขับรถอยู่นะครับ he was driving the car he was driving ก็ได้ไม่ต้องใส่ the car หรอกครับ อ่า ถัดมาข้อสี่นะครับข้อสี่ไม่บอก ไม่บอกประธานไม่บอกอะไร ก็เราพูดถึง ผู้หญิงที่ชื่อเทรซี่ใช่ไหมครับอยู่ในรูปแล้ว เทรซี่นะครับ at the station ก็ อยู่ที่สถานีรถไฟ was at the station ถัดมานะครับ she wait for a train นี่คือกำลังรอรถไฟนะครับ รอรถไฟ แต่ว่าเราเราจะพูดว่ากำลังรอรถไฟ she was waiting for a train ข้อห้านะครับห้า ห้านี่คืออ่ามิสเตอร์นะครับ and Missus Hall นะครับ แล้วก็คุณ คุณ Hall แล้วก็คุณผู้หญิง Hall นะครับ in the park ก็คือตอนนั้นเขาอยู่ที่ park นะครับ were ใช่ไหมครับ in the park อยู่ที่สวนสาธารณะ แล้วก็ พวกเขา walk นะครับกำลังเดินก็คือ walking นะครับ they were walking พวกเขากำลังเดิน ข้อสุดท้ายนะครับ and you อ่า and you ก็คือถามถามตัวผู้เขียนเองหรือว่าผู้ทำแบบฝึกหัด ถ้าเรากำลังทำอะไรก็เขียนเข้าไปนะครับ I ผมกำลัง เมื่อวานเนาะ I บ่ายสามแล้วล้างจานนะครับอ่า I was washing dishes นะครับ เมื่อวานผมล้างจานอยู่นะตั้งแต่บ่ายสาม อ่าก็จบข้อแรกไปนะครับ ถัดมาครับข้อ สิบสามจุดสอง จุดสามจุดสองให้ทำอะไรนะครับ ก็มาดู เขาบอกว่า ซาร่านะครับ did a lot of things นะครับ ซาร่าทำหลายอย่างนะครับ yesterday morning เช้าเมื่อวานซาร่าทำอะไรหลายอย่างนะครับ Look at the pictures นะครับ ดูรูปเหล่านี้นะครับ and complete the sentence แล้วก็เติมคำลงในตรงเติมคำลงในประโยคนะครับ ดูว่าอันแรกทำอะไรนะครับ ก็คือ at eight forty-five นะครับ แปดจุดสี่ห้า she was อ่าโอเค จริงๆโดยทั่วไปเขาจะใส่คอมมาซะหน่อยนะผมจะใส่คอมมานะแม้ว่าในหนังสือนี้จะไม่มี uh, she was washing her car นะครับ เธอกำลังเธอกำลังล้างล้างรถใช่ไหมอ่าล้างรถนะครับ she was washing her car ตรงกับรูปนี้นะครับ เขาจะกำหนดเวลามาให้ ข้อสองนะครับ at ten forty-five อ่าตอน สิบจุดสี่ห้า นะครับ เธอทำอะไร ten forty-five อ่า น่าจะรูปนี้นะครับ เล่นเทนนิสก็คืออะไรครับ she was playing นะครับ tennis ข้อสามนะครับ at eight o'clock ตอนแปดโมงเธอน่าจะเป็นรูปนี้นะครับ อ่านหนังสือพิมพ์นะครับ อ่านหนังสือพิมพ์คืออะไรครับ she was reading a newspaper ข้อสี่นะครับ at twelve ten she ทำอะไรอยู่ อ่า นี่ครับ ทำอาหารนะครับ she was cooking ข้อห้านะครับ at seven fifteen เธอทำอะไรอยู่ครับ at seven fifteen ตรงนี้นะครับ เธอ breakfast ใช่ไหมครับ กำลังกินข้าวเช้า she เอ่อ she was นะครับ having breakfast แล้วก็ข้อหกนะครับ at nine thirty มันจะได้ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า เธอทำอะไร เอ่อ น่าจะทำสะอาดครัวนะ เราก็จะบอกว่าเธอกำลังทำความสะอาดครัว เดี๋ยวนะครับสักครู่ She was cleaning uh, the kitchen ครบแล้วนะครับ อันนี้ก็ข้อ สิบสามจุดสอง ครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ Goodbye.